เลยโอ้ยน่ากินน่ะ
Papapha มาแล้วค่ะ
นี่ค่ะPapaphaนะคะค่ะวันนี้เรากลับมาแชร์สูตรสลามนะคะวันนี้แชร์สูตรสลามดูจะแบบว่า fruity fruity สุดๆเลยนะคะถ้าอยากดูแล้วนะคะว่าเป็นของน้องอะไรและสูตรอะไรนั้นตามมาดูกันเลยค่ะดีครับเจพา ผมชื่อฟิลวันนี้จะมาแชร์สูตรสลามชื่อว่าน้ำผลไม้รวมวิปครีมมิ้นท์ค่ะอ๋อกินขาดเลยค่ะฟิลเป็นผู้ชายนะคิดได้สูตรขนาดนี้นี่ถือว่าอ๋อโอเคอยู่สาวๆมากดไลค์กันเต็มๆเลยนะคะสูตรนี้สอนทำน้ำยาบอแลกด้วยนะครับนี่สิ่งที่ต้องเตรียมนิดเดียวครับไปดูอุปกรณ์กันเลยค่ะเอาน้ำใสค่ะเอาน้ำขุ่นสีแดงค่ะสีส้มค่ะสีเหลืองค่ะสีเขียวค่ะสีฟ้าค่ะเอาฟิโมผลไม้เนาะพี่พาหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอแต่มีนะแต่หาไม่เจอ เอา sprinkle rainbow แทนแล้วกันนะคะหาไม่เจออยู่ไหนก็ไม่รู้บ้านรกกินผลไม้อะไรก็ได้ให้ครบ3กลิ่นนะพี่พาเอาเรียงตามลำดับไหลตามสีนะคะสีส้มสีสตรอเบอรี่ สีส้มกินส้มกินสตรอเบอรี่แล้วก็กินกล้วยหอมค่ะนั่นก็คือสีเหลืองนั่นเองเนาะแก้วไว้ใส่น้ำผลไม้นะคะคิเลอิค่ะก็ผงบอแลกนะคะพี่พามีขายเหมือนกันนะผงบอแลกกระปุกหนึ่งน้ำเปล่าค่ะ cup นะคะนี่ต้องเป็น1 cup แบบนี้นะช้อนค่ะกุชชี่สีส้มพี่พาไม่มีนะคะใช้เป็น ของเล่นสีส้มแทนค่ะ ส้มไม่รู้ว่าอันนี้มันหั่นครึ่งได้อะถ้ามันใหญ่ไปจะได้ใส่แค่ครึ่งลูกอะไรเงี้ยเสียบครึ่งลูกเก๋ๆเก๋ปะ โอเคค่ะอุปกรณ์มีแค่นี้ถ้าไงเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะขั้นตอนแรกนะคะเราจะมาผสมผงบอแลกกันก่อนค่ะนี่นะคะผงบอแลกหาซื้อได้ตามร้านได้ตามร้านวิทยาศาสตร์นะคะหรือว่าถ้าไม่มีก็สามารถสั่งซื้อได้ที่พี่พาค่ะน้องบอกให้ใส่2ช้อนโต๊ะนะคะจริงๆแล้ว2ช้อนโต๊ะเยอะมากค่ะทุกคนบอแลก2ช้อนโต๊ะ มันจะเจ้มจนแรงมากค่ะ แล้วควรจะใส่น้ำอุ่นนะคะแต่ว่าตอนนี้น้ำอุ่น เครื่องทำน้ำอุ่นPapaphaเสียค่ะ ก็เลยใส่น้ำธรรมดาเพราะฉะนั้นมันจะละลายยากมากเลยค่ะใส่น้ำธรรมดาต้องรอนะรอประมาณหนึ่งใส่น้ำประมาณ1ถ้วยคัพใหญ่นะคะ ถ้วยคัพเดียว ประมาณหนึ่งอะนะต้องตวงด้วยนะคะตวงประมาณหนึ่งค่ะใส่เข้าไป แล้วเราก็จะต้องคนนะคะเห็นไหมพอเวลาเราใส่น้ำเข้าไปน้ำบอแลกเขาจะเป็นน้ำขุ่นๆค่ะเมื่อไหร่ที่น้ำกลับมาใสนะคะนั่นก็คือใช้ได้ค่ะทุกคนใช้เวลานิดนึงคนนิดนึงประมาณสัก 5-10 นาทีเนาะถ้าเป็นน้ำธรรมดาถ้าเป็นน้ำอุ่นนะคะ2นาทีก็ได้แล้วค่ะใช้น้ำอุ่นนะคะทุกคนควรใช้น้ำอุ่น อันนี้เดี๋ยวPapaphaจะไม่มีน้ำอุ่นก็ทำให้ดูนะว่าประมาณไหนเดี๋ยวพอใส่แล้วเราก็มาทำขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะผลไม้ตัวแรกคือผลไม้ส้มเนาะเราจะใส่กาวน้ำใสลงไป1ถ้วยคัพค่ะ ส้ม5หยดนะคะ
1 2 3 4 5
ใส่น้ำเปล่าอีก6ช้อนโต๊ะค่ะทุกคน
1 2 3 4 5
แล้วก็จะใส่กลิ่นไปประมาณ 3-4 หยดนะคะใส่กลิ่นส้มนะคะพี่พาใส่
5 1 2 3 4 5 อยากดัง
คนนะคะให้เข้ากันโหหอมมากๆค่ะทุกคนหอมส้มสุดๆไปเลยนี่มันใช่ส้ม original ไหมเนี่ยถ้าใครไม่รู้อาจจะเผลอกินไปได้นะคะเด็กเล็กอายุต่ำกว่า4ขวบไม่ควรเล่นนะคะเพราะน้องอาจจะเอาเข้าปากได้ค่ะแค่นี้เองเราก็จะใส่น้ำบอแลกลงไปเนาะแต่บอแลกของเรายังไม่ได้พี่พาจะทิ้งไว้แบบนี้แล้วก็ใส่บอแลกทีเดียวค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาทำถ้วยต่อไปนะคะต่อไปนะคะน้ำผลไม้ต่อไปก็คือสตรอเบอรี่นั่นเองทำทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยค่ะใส่กาว1ถ้วย
Okay.
1 2 3 4เดียวเนาะ1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6
นี่ค่ะทั้ง3สีเราก็เตรียมเรียบร้อยแล้วแต่ว่าบอแลกยังไม่ใสเห็นไหมคะ ยังไม่ใสนี่ใช้ไม่ได้นะต้องรอใสเท่านั้นถึงจะใช้ได้นะคะไม่งั้นมันจะเป็นขุยๆมันจะไม่เป็นสลามค่ะทุกคน งั้นเรามาทำตัววิปครีมรอแล้วกันวิปครีมมิ้นท์นะคะใส่5ช้อนโต๊ะค่ะนี่ช้อนใหญ่นะ
1 2 3 4
ใส่สีเขียว3หยดนะคะ
1 2 3
ฟ้าอีก3หยดค่ะ1 2 3ถ้าใช้กับกาวน้ำใสอ่ะมันไม่เป็นสีมิ้นท์ค่ะต้องเป็นกาวน้ำขุ่นเท่านั้นถึงจะเป็นมิ้นท์เห็นปะ เนี่ยถึงจะเป็นมิ้นท์ให้อ่ะสวยจังเลยมิ้นท์อ่ะ เขาอยากได้สีมิ้นท์อ่ะรอบที่แล้วทำเป็นถ้าเป็นกาวน้ำใสจะเป็นเขียวมรกตค่ะทุกคน จะไม่เป็นมิ้นท์แบบนี้น่าเล่นน่ะ สีมิ้นท์สวยมากชอบมิ้นท์รู้สึกสดชื่นสดชื่นมากๆค่ะทุกคนพิริอิ6ปั๊มนะคะ
1 2 3 4 5 6
คนกาวกับพิริอิให้เข้ากันค่ะ ตอนนี้ผ่านไป2ชั่วโมงนะพูดเลยว่า2ชั่วโมงเนาะอันนี้นะบอแลกก็เริ่มใสมาแล้วค่ะทั้งคนทั้งอันนี้นะแต่มันยังมีเศษบอแลกอยู่ใต้ล่างเดี๋ยวเราจะใช้น้ำด้านบนแทนนะพอได้แล้วล่ะ <laughs> ผ่านมานานก็ป้าเราก็จะมาใส่สีส้มกันก่อนเลยนะใส่ประมาณสัก 1-2 ช้อนก่อนนะคะทุกคนใจเย็นๆค่ะค่อยๆใส่ นี่1 2ใช้ช้อนนี่แหละคนดูนะจับเห็นไหมถ้าเป็นบอแลกแบบนี้มันจะเจ้มจนมากเลยอะ่ะจริงๆแล้วพี่พาคิดว่ามันเข้มข้นเกินนะคะต้องใส่น้ำลงไปอีกในบอแลกอ่ะมันจะทำให้สลามของเราอ่ะเขาเรียกว่าไงอ่ะแข็งเกินค่ะนี่เห็นปะ เป็นพี่พานะพี่พาจะใช้1ช้อนโต๊ะต่อน้ำ8ออนเนาะ อันนี้คือ2ช้อนโต๊ะต่อน้ำ8ออนน่าจะ เป็นก้อนแบบ สักๆอะทุกคนไม่แบบยืดไม่ได้อะ อ่ะรู้แล้วก็คือทำให้ดูนะทุกคนว่ามันเป็นประมาณนี้เห็นไหม ตอนนี้นะคะจากสลามเนาะมันก็จะกลายเป็นเยลลี่ค่ะนี่เห็นไหมเยลลี่แบบ เป็นตัวๆค่ะไม่เป็นสลามแล้วเนื่องจากบอแลกมันเจ้มจนมากนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูสีอื่นกันค่ะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็ยังเป็นตัวอยู่ดีทุกคนโอเคเราไปรอลุ้นสีเหลืองกันค่ะ นี่ค่ะอันนี้สีเหลืองยังพอเป็นตัวอยู่บ้างนะยังมีกาวอยู่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราขยำขยำค่ะ นี่ค่ะทุกคนถึงเราต้องการที่จะให้เขาจับตัวเป็นก้อนแล้วมันพอยืดได้อย่างเงี้ยแต่มันจะติดมือแบบอย่างนี้ค่ะเวลาบอแลกอะเนาะบอแลกเพียวๆนะคะเลยเอามาทำเป็นน้ำยาทำสลามเฉยๆยากมากเลยค่ะเห็นไหมเพราะว่ามันจะค่อนข้างที่จะเข้มข้นมากทั้งๆที่เราใส่น้ำลงไปในกาวต้อง6ช้อนโต๊ะแล้วเห็นไหมคะทุกคนค่อนข้างที่จะทำยากแต่ถามว่าทำได้ไหมก็ทำได้แต่ต้องใช้เวลานิดนึงแล้วก็ต้องใส่น้ำให้เยอะๆหน่อยค่ะ แต่ว่าเวลาเราใช้บอแลกเพียวๆเนี่ยสลามจะไม่ค่อยยืดนะคะทุกคนจะเป็นก้อนแบบนี้เลยนี่ เดี๋ยวเราจะมาลองดูกาวน้ำขุ่นกันบ้างว่าทำแล้วจะเป็นยังไง นี่ค่ะพอเป็นสลามน้ำขุ่นแล้วเนื้อดีมากทุกคนเนื้อดีกว่าน้ำใสอีกอะแล้วทำแบบยืดพอดีเลยเห็นปะค่อยๆใส่บอแลกทำกับน้ำขุ่น work กว่าทุกคนมาเดี๋ยวเราจะมาเตรียมใส่แก้วแล้วก็มาเล่นกันเลยค่ะดู โอ้เป็นเยลลี่เลยค่ะ เนาะบิดโอ้ สวยสวย สวยมากค่ะแล้วเราก็จะโรย sprinkle rainbow ลงไปค่ะโรยโรยโอ้ยน่ากินน่ะ วิปมิ้น สวยมากค่ะทุกคนดู โอ้น่าเล่นสุดๆมาเดี๋ยวเราจะมา ปนกันเลยนะคะยังไงล่ะคะน้องลูน่า โอ้โหฟินมากค่ะทุกคนเพราะว่าอันนี้มันนวดได้อันเดียวนอกนั้นมันไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวเราลองมาปนกันว่าเนื้อสลามจะเป็นยังไงค่ะสีเหลืองได้อยู่นะดู โอ้ สวยอ่ะดูดิสีแดงสวยมาก เป็นเยลลี่เยลลี่แหละค่ะปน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  ดูสิสลามจะเป็นยังไง <laughs> ดู โอ้เสียดายอ่ะเสียดายมากเลยค่ะเสียดายในความแข็งของบอลแหลกเนาะ ก็เลยแบบเป็นเละๆแบบนี้อ่ะทุกคน เละมากเลย พี่พาให้คะแนนน้องฟิวนะคะ8คะแนนค่ะ หักบอแหลกนะคะบอแหลกเข้มข้นเกินไปนะคะนี่ค่ะ น้องได้ทำหรือเปล่านะถ้าน้องทำแล้วน้องน่าจะรู้นะว่ามันเป็นแบบนี้น้องถ้าลงมือทำแล้วเป็นแบบนี้ไม่น่าจะเป็นไปได้ที่น้องฟิวจะเอามาบอกเราได้เนาะแต่ก็ดีค่ะทุกคนจะได้เป็นความรู้ว่าเวลาเราผสมบอแหลกอะต้องใส่น้ำให้เยอะๆแล้วก็ใส่ผงบอแหลกให้น้อยๆเองนะคะพอปนกันแล้วมันก็เหมือนยำสลามเลยค่ะทุกคน เหมือนไหมเหมือนยำสลามเลยนะคะโอเคเรียบร้อยแล้วเราไปดูคำถามของน้องฟิวกันเลยค่ะวันนี้ถามอะไรป้าพากันบ้างตามไปดูกันเลยค่ะ ดูสลามสิเป็นก้อนแข็งๆแต่ว่าเป็นประติมากรรมได้อยู่นะทุกคนดู ประมาณนี้เลยนะคะโอเคเรามาถึงคำถามแรกกันเลยนะคะคำถามแรกน้องถามว่าพี่พาให้ผมกี่คะแนนครับน้องได้แค่8คะแนนนะคะเพราะมันแข็งค่ะก็นะอย่าหาทำนะคะต้องใส่น้ำเยอะๆนะคะคำถามที่2พี่พาจะเลือกสูตรใครครับระหว่างพี่ชมพู่กับทะเลครับกับพี่ทะเลครับยังไม่รู้เลยค่ะเดี๋ยวต้องรอติดตามตอนต่อไปให้ครบ30คลิปก่อนนะคะถึงจะกลับมาดูได้ค่ะทุกคนคำถามสุดท้ายพี่พาชอบน้ำผลไม้อะไรครับคำถามสุดท้ายไม่ต้องตอบมันเกิน3คำถามค่ะพี่พาจะเลือกที่ดันหรือไลค์ครับบ๊ายบายค่ะพี่พาเลือกที่ไลค์นะคะแล้วก็ผลไม้ที่ปาพาชอบนะคะน้ำผลไม้ที่ชอบก็คือ ชอบน้ำมะพร้าวปั่นค่ะ น้ำส้มก็ชอบแต่ว่าชอบน้ำมะพร้าวปั่นมากกว่านะคะเนี่ยพอทิ้งไว้สักพักเนื้อมันก็จะเนียนนะเดี๋ยวก็จะเข้ากันดีค่ะทุกคนนี่เข้ากันดีมากเลย โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะรักกันชอบกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ Papapha เยอะๆนะคะถ้ายังไงคลิปนี้ Papapha ไปแล้วค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอนคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ เหมือนหนอนจะมีเจอได้เหมือนกันนะ ดูดิ ไม่นะพี่พาไม่อ๋อ